สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมตอนนี้นะครับแมงกะพรุนนะครับเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันหน่อยนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ วันนี้เนี่ยมากี่โมงครับ
ออกจากห้อง ตอนแรกว่าจะมาตี 5
อืม
แต่ช้าช้าคนเดียวอะครับเนี่ยคนนั้นดูเนี่ยคนเนี้ย
ฮะช้าใคร
อ้
คนไหนอีกเผาเพื่
เนี่ยแต่งตัว
าวฉัน
อนอีกแล้ว
2 ชั่วโมงครับ
อีกแล้ว
แต่งตัว 2ชั่วโมงกว่าจะออกมาได้6
เผาอีกแล้ว
โมงกว่า
6 โมงกว่านะครับ
ช้าคนเดียวครับมีคนเดียวช้าน่ะ
<laughs>
แต่งตัวเสร็จนอนหลับอีก
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมถึงนอนครับ
อู้เผาค่ะเผา
เผาอ๋อเผา <laughs> อันนี้ช่วงเผาเนี่ย
<laughs>
นะครับมาแมงกะพรุนเนี่ยเรียนผมถามนะครับว่าการเรียนเนี่ยเราเรียนที่นี่หรือว่าเรียนที่บ้าน
เรียนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเรียนที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์
ศูนย์ราชการ
ศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วเวลาเรียนเนี่ยเราไปเรียนวันไหนอะครับ
คือเรียนเสาร์อาทิตย์จะมีอาจารย์จากที่เนี่ย
อืม
จากที่มสทเนี่ยไปสอน
ครับ
ทุกเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราเรียนเต็มวันไหม
เต็มวันเลยครับ
ฮะ
เต็มวันเลย
เออ <chuckles> เต็มวันเลยเหรอ
ก็ เหมือนนักเรียนปกติอะครับแต่เพียงเราเรียนเสาร์อาทิตย์เฉยๆ
อา ครับ อ๋อผมรู้แล้วนะครับเรียนเป็นแบบเต็มวันเลยนะ
ใช่ใช่
นะครับ แล้ว ที่เรียนเนี่ยอยากรู้ว่าเราเรียนเลือกเรียนคณะอะไรอะ
คือรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต
ครับผม
คือไอ สาขา สาขาการวิทยาการจัดการ
อืม
โครงการร่วมของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
โครงการร่วมของกระทรวงมหาดไทยกับวิทยาลัย
กระทรวงมหาดไทย
อืม
สุโขทัยธรรมาธิราช
เออ
ครับผม
ก็คือจะดีเราจะดีหน่อยนึงคือว่าเรามีอาจารย์ไปสอนทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
แต่ถ้าคนอื่นที่เรียนเนี่ยคือเขาเรียนอ่านหนังสือตัวเองอะไรเงี้ย คือเราดีคือเรามีตรงนี้ดีตรงนี้หน่อยนึง
อ๋อ
คืออาจารย์ไปสอนไปติวให้
แล้ว ไอ้ที่เรียนอยู่เนี่ยครับคือแบบว่ามันแบ่งการเก็บคะแนนไหมหรือว่า
มีครับมีเก็บคะแนนด้วยนะครับ
สอบอย่างเดียว อ้าวมีเก็บคะแนนด้วยนะ
มีเก็บคะแนน20คะแนนเนาะ
ใช่ไหมครับ
20
60
60
อืม60คะแนนแล้วก็คะแนนสอบอะ
อืม คะแนนสอบ
40
40
อาก็ถือว่าก็ยังดีนะ
แต่เรา ต้องทำข้อสอบให้ได้ 80 ข้อ
<chuckles> ยังดีนะครับ อา
เราต้องทำคะแนนนะคือ3ข้ออะ3 ข้อสอบเราได้คะแนนเดียวนะ
คะแนนมาเรียนคะแนนทำงานคะแนนสอบระหว่าง
อ๋อ ครับผม
คือสอบอะปะ อืมปกติคนเรียนทั่วไปเขาจะ1
อา
ต่อ 1เลยใช่ป่ะล่ะคนเรียนปกติ
ครับ1 ต่อ 1
แต่อย่างพวกเราเนี่ย3ข้อ ถูก3ข้อได้คะแนนเดียว
อาก็ยังดีนะครับก็ยังดี
แต่ก็ยังดีแต่ก็มีคนตกนะครับ <laughs>
อะไรนะ <laughs> ใครตกครับ <chuckles>
มีคนตกนะมีคนเรียนไม่จบด้วยใช่ใช่
ธรรมดาวงการนี้ขนาด เรียน4ปีธรรมดายังมีตกอะ
ใช่แต่นี่
อืม
มันคือว่าเราที่ว่าอย่างที่ว่าคนที่จบก็คือ ขนาดอาจารย์ไปสอนด้วยมีคะแนนเก็บด้วยก็ยังตกเลย
อา ก็ยังตกเลยนะ
ใช่ ของเราตก
โอ้โฮ
ไม่จบ
ไม่จบสี่ห้า
3 4
<chuckles> ไม่เป็นไร
มีนะมี
ก็เป็นกำลังใจให้คนตกแล้วก็
ใช่
สู้ต่อไปเนาะให้สามารถเรียนจบนะครับ
ก็ไปสอบซ่อมยังไม่ผ่านเลยเพราะว่าเขาไม่มีคะแนนเก็บนะมันคือเราต้องเอาคะแนน
อืม
1 ต่อ 1 จริงๆเนี่ย
ไม่ใช่หรอกเข้ามาติวเข้มแล้วมันไม่ผ่าน
อืมติวเข้มไม่ผ่านด้วย
แล้ว
อืม
ไง
ก็ไม่สามารถที่จะลงเรียนใหม่ได้ เพราะต้องรอวิชาที่เราติด
ใช่เพราะต้องรอ
อา
เปิ
วิชาที่เราติด ให้มีคนที่
ครับผม
ดสอนใหม่
เขาเรียนอะไรเงี้ย
ครับผมแล้ว
มันก็เลย
ได้ข่าวมาว่าแมงกะพรุนจริงๆไม่ใช่ว่าได้แค่ใบเดียวนะปริญญา
2ใบครับ
ใบที่แล้วเนี่ยนะครับเรียนคณะอะไรครับ
บริหารธุรกิจ
แต่ว่าเรียนสุโขทัยเหมือนกันไหม
สาขาการจัดการ ไม่คือเรียนของพิโลกครับ มหาวิทยาลัยพิโลก
อ้าวมหาลัยพิษณุโลกเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วอันนี้คือเราเรียนอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่นี่คือเรียนการปกครองคือเรียนคนละสายกัน
อ๋อ แล้วคิดว่านะครับใบปริญญาตัวไหนอะที่แมงกะพรุนคิดว่าน่าจะใช้งานจริงแหละ
ก็ถ้าใช้งานมันก็มี2อย่างเนาะอย่างบริหารการจัดการมันก็ใช้อีกแบบหนึ่งก็อย่างอีที่เรียนนี่ก็
อืม
ใช้ในการปกครองอะไรมันก็เขาใช้คนละ
ปกครองก็ใช้อีก
อ๋อ
อย่างกัน
ครับผม
อืม
ก็ในอนาคตแมงกะพรุนอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านไหมครับ
โอ้โฮอยากเป็นผู้ใหญ่อยากเป็นรองนายก <laughs> เป็นกำนันเป็นกำนันเป็นกำนันต้องไปไล่กำนันออกกันเนี่ย
อืม ไหนอะไหนๆๆ โอ้โฮ <laughs> เดี๋ยวๆๆ เอาผู้ใหญ่ก่อน <chuckles> เอาผู้ใหญ่ก่อน นะครับอะไรจะเป็นอะไรรองนายกเหรอครับ
<chuckles>
อ๋อ
เป็นรองนายกครับเป็นรองนายก
เอาเป็นรองนายกนะครับอุ๊ย
ทำไมไม่เป็นนายกเลยล่ะ
นะครับ
นายกไม่เป็นครับเอาตามเขาดีกว่า <laughs>
อืม เดี๋ยวถามหน่อยครับอย่างงี้เนี่ยนะครับมันอย่างแมงกะพรุนเนี่ยสามารถไปสมัครสสได้ไหม
ได้อยู่แล้วพูดถึงว่าจบ
ได้ไหม
สสนี่จบแค่ม.6 ก็ได้แล้วใช่เปล่าล่ะ
โอ้โฮแต่อันนี้ปริญญาเลยนะ
ใช่ๆคือที่จริง
อืม
เพราะว่าเราเรียนอย่างเงี้ยเราเรียนสูงในสาขาเนี่ยมันยิ่ง
อืม อืม
จัดการการอีสาขาการจัดการด้วยมันก็ยิ่งคือการจัดการ
กว้างปกครอง
ครับผม
ก็มีแล้วปกครองด้วยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งได้อืม
อืมถ้าเกิดมาสายนี้อะเนาะ นะครับก็อยากผมก็ยังมีความคิดเออแมงกะพรุนผมก็อยากให้แมงกะพรุนเป็นสสเหมือนกันนะ
แต่สสนี่คงไปไม่ถึงหรอกครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็ไม่แน่
น่ะเห็นไหมก็ไม่แน่อะ
<laughs>
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ขอ
น่ะเห็นไหม
อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้หมด
ให้ใจสู้
เออ
ขั้นแรกเนี่ย
เอาไง
คือที่เรียนเนี่ยสามารถเป็นปลัด ได้ทุกคน
ปลัดอำเภอใช่ไหม
ปลัดอำเภออะใช่
ครับ
อาปลัดอำเภอ
ปลัดอำเภอปลัดอบตคือได้หมดทุกคนไง
สอบปลัดได้สอบปลัดได้
คือ
อืม
สอบปลัดได้
เรียนสาขาเนี่ยก็จะไปสอบตรงนั้นได้เป็นปลัด
ปลัดได้
แต่มันก็อย่างว่าเนาะเรา อายุปูนนี้แล้ว
อะไรอายุปูนนี้อะไร <laughs>
ทุกอย่างเนี่ยมันเป็น
<laughs> มันก็คงจะเออ
เนาะ
เออมันก็
มัน
เดี๋ยวนะครับ
ใส่แว่นไป
เป็นความภูมิใจ
อาจริงๆอะ
จะคือเรียนมาก็ความภูมิใจเฉย
แต่ก่อนน่ะแมงกะพรุนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ๆใช่ๆ
นะครับ
ความภูมิใจของเรา
ผมก็เลยถามว่าเอ๊ะถ้าเป็นผู้ช่วยแล้วไม่อยากเป็นผู้ใหญ่หรือ
มันก็อยากเป็นครับอยากเป็นอยู่ให้เป็น
อืม
เออ
ผู้ใหญ่อะ
ครับผม แต่คราวนี้ผู้ใหญ่เนี่ยมีแล้วใช่ไหม
มีผู้ใหญ่มีแล้วครับ
อามีแล้วแต่คราวนี้เขาจะรับราชการจนกว่าเกษียณไง
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
คือเดี๋ยวนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือ60 ปีใช่เปล่าล่ะ
ใช่ครับก็คือคราวนี้ถ้าเป็นแบบสสน่าจะดูดีกว่าไหม
คือ เป็นสสอย่างพูดถึงเป็นนายกอะไรเงี้ยเป็นแต่มันก็เป็นได้ใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับผม
แต่พอผู้ใหญ่นี่ยังไงเขาก็60 ปีอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วก็โอกาสที่
เพราะเราอา ยุมากกว่าผู้ใหญ่ยังไงเราก็เกษียณ <laughs>
<chuckles> อาผมรู้แล้ว
เพราะผู้ใหญ่
ทำไมแมงกะพรุนไม่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
<laughs> เพราะผู้ใหญ่เขาอายุน้อยกว่าเราเขาต้อง <chuckles>
อานะครับ
เกษียณก่อน
เพราะว่าอย่างที่ว่าแหละ
<chuckles>
ผู้ใหญ่บ้านเขาปลดเกษียณตอน60อะ
ใช่เขาอายุน้อยกว่าเราอะ
นะครับ น้อยน้อยกว่าเราอีก
<chuckles> เราต้องหมดเราต้องหมดวาระก่อนเขาอยู่แล้ว
อา
<chuckles>
ถ้าอย่างงั้นผมว่าสสเหมาะกับแมงกะพรุนนะครับแต่คราวนี้ถ้าสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าวันนั้นนะครับได้เป็นรองนายกหรือว่าเป็นสสเนี่ยคิดว่าจะพัฒนาอะไรหมู่บ้านของเราครับ
ก็ต้องเอาความดูความเจริญมาในหมู่บ้านเนี่ยเนาะก็
อืม
คือ ตอนนั้นมันก็มีความคิดอยู่แหละว่าเราต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ถ้าพูดถึงเราได้เข้าไปอะไรเงี้ยนะ
คนที่เคยเป็นมาแล้วไม่จำเป็น
ครับ
พูดถึงว่า
ต้องมีวุฒิการศึกษา
ใช่แล้ว
ถ้าเราได้เข้าไปเราต้อง
ก็ได้
ดูตรงนั้นตรงนี้เรา
อืม
คิดไว้แล้วล่ะ
คิดไว้แล้วนะ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้เข้าไปเราก็ตรงนั้นเราก็ต้องวางไป
อืม อืม
เพราะว่า คือตอนที่อยากหาเสียง เมื่อที่ผ่านมาเนาะเราคิดเราก็ดูจุดบกพร่องเออตรงนี้ไม่ดีนะตรงนั้นไม่ดีนะ
เรื่องเงิน
เราก็ดูไว้แล้วล่ะ
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา
แต่ทีนี้ในเมื่อเร
อืม
ที่มีปัญหาคือไม่มีเงิน
าไม่ได้ไปตรงนั้นเราก็ ผ่าน
อ๋อ
เราก็ทิ้งผ่านไป
อันนี้คือ
เพราะเรา อืม
ผมสมมุติเอานะแต่ว่าตอนนี้คือแมงกะพรุนเนี่ยเขายังไม่ตัดสินใจที่จะไปลงสสยังไม่ตัดสินใจ
อือๆ มันไม่ใช่มันใช่ครับนั่นคือเป็น
นะครับ
ภายภาคหน้า
ภายภาคหน้านะแต่คราวนี้หลังจากจบแล้วเนี่ยมีแนวความคิดว่ายังไงดี
ก็ดู ก็ดูอย่างเงี้ยพูดถึงว่าเราก็ถึงแม้เราไม่มีตำแหน่งอะไรในหมู่บ้านเราก็
อา ครับ
มาใช้ชีวิตประจำวันของเรา
อืม
อย่างนั้นประมาณนั้น
ก็คือเดี๋ยวใช้ชีวิตประจำวันไปก่อนนะครับ
อืมใช่ครับ
ก็มีไร่ผักอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อานะครับก็มีไร่ผักอยู่นะครับ
ก็มีปลู กพริกมะเขือถั่วอยู่
ครับผมคืออย่างเงี้ยคือแมงกะพรุนได้เรียนพวกกฎหมายไหม มีไหม
คือนี่ก็มีกฎหมายก็มีที่เรียนก็มีอยู่แล้ว
มีใช่ไหม อา
อยู่แล้วเพราะมันเป็น
แต่มันไม่ใช่กฎหมายแบบ
อืม
เกี่ยวกับการเมืองการปกครอง
เราต้องจำ คือเราไม่ได้ว่าจะจำเป็น
อา
นั่นเนี่ยแต่มันก็มีกฎหมายพื้นๆอยู่แล้วที่เรียนเนี่ย
ครับ ถ้าอย่างงี้เนี่ยครับ แมงกะพรุนก็มีช่องยูทูบอยู่เนี่ยคือแมงกะพรุน สามารถไลฟ์สดบอก ข้อความคิดได้ไหมอะความรู้น่ะได้ไหม
ใช่ มันก็พอได้อยู่ประมาณนั้น
อืม นะครับ
อืม
อย่างน้อยเราก็มีสื่อของเราอยู่
ใช่ครับคือเหมือนกับเรา
นะครับ อืม
มีสื่ออยู่ในตัวของเราอยู่แล้วเนาะ
ใช่นะครับก็ให้
มันก็ อืม
แมงกะพรุนเนี่ยตั้งกล้องแล้วก็พูดองค์ความรู้นะครับให้กับ FC ได้รับฟังหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยเขามาเจอช่องแมงกะพรุนแล้วเขาฟังแล้วเขาได้ความรู้เนี่ย
แต่มันก็ไม่แน่นมันก็ไม่แน่นนะเพราะว่าเรา
อืม
คือเราเรียน เราอายุมากแล้วเราไปเรียนเนี่ยมันจะไม่แน่นเหมือนกับเด็กๆที่เขาเรียนทุกวันทุกวันอ่ะมันจะไม่แน่นขนาดนั้น
ครับผม อ๋อนะครับ
อืม ความรู้จะไม่แน่น
ก็ นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาถามแมงกะพรุนนะครับ ฝากอะไรถึงลุงพลครับผม อืม
ก็ฝากลุงพลนะครับเนี่ย
อืม
ให้ใส่ จะรอวันที่ลุงพลใส่อย่างนี้นะครับ
ฮะ รอวันที่ลุงพลใส่แบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ คณะเดียวกันเพราะเรียนคณะเดียวกันนะครับเรียน
อ้าวรู้เหรอครับแล้วลุงพลเขาเรียนอะไรครับ
รัฐประศาสนศาสตร์
อืม
อืม
นะครับผม
เรียนคณะเดียวกัน
เรียนคณะเดียวกันอีก
ใช่ครับก็รอวันที่ลุงจะใส่ชุดอย่างนี้
นะครับผม ตอนนี้นะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับว่าคือตอนนี้ข่าวพญานาคกลับมาดังในกกอกอีกแล้วนะครับก็คือการย้ายนะองค์ปู่ปาริจิตนะครับ
ใช่ อืม
แมงกะพรุนมีความคิดเห็นว่ายังไงย้ายในครั้งนี้ถือว่าเป็นแบบไหน
พูดถึงว่าย้ายจากตรงนั้น
อืม
เนาะในเมื่อตรงนั้นเขาไม่ต้องการแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ก็ดีแล้วล่ะครับ
อืม อืม
คือ เหมือนกับ ในพื้นที่เขาไม่ต้องการนะเนาะ
ครับ
ก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นอาจจะดีกว่าที่เดิมก็ได้
อาจจะดีกว่าเดิม
ใช่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้เรา
นะครับ แล้วถ้าทีนี้ย้ายพญานาคไปแล้วกกอกจะเงียบไหมครับ
แน่นอนครับ
ฮะ
แน่นอน <laughs>
อ๋อแน่นอนเหรอครับ เงียบนะ
เงียบเลยล่ะเงียบเงียบจริงๆ
อืม
ถ้าพูดถึงว่าย้ายไปอยู่ที่วังเยี่ยมแล้วอะ
นะครับ ครับ
ที่วังใหม่นะวังใหม่
ก็เขาเรียกว่าจำปาดงครับ
เออจำปาดง
อืม
อืม
ก็แมงกะพรุนก็เคยไปมาครั้งหนึ่ง
ไปมาหนึ่งครั้งนอนที่นั่นหนึ่งคืนเนาะ
อา
นอนที่บ้านอืม
แล้วก็ จุดพญานาคเนี่ยจะอยู่ตรง
ตรงด้านหน้าใช่เปล่า
ด้านหน้าเลย
ด้านหน้าเพราะว่าวันนั้น
อืม
คือตอนที่ไปผมก็ถามลุงอยู่แล้วว่าพญานาคไว้ตรงไหนแกก็บอกอยู่ด้านหน้าอะไรเนี่ยเนาะ
ครับผม
แกก็พูดให้ฟังอยู่ว่า จะเอาพญานาคไว้ตรงนี้ตรงนี้อะไร
อืม
ที่ไปครั้งล่าสุดเนี่ย
ครับ ก็เมื่อวานมีนักข่าวนะนักข่าวช่อง8แล้วก็ช่องอื่นนะครับไปสัมภาษณ์ลุงพลนะครับเกี่ยวกับพญานาคนี่แหละ
อือ
แต่ก็ดูจากสื่อแล้วนะครับเขาก็เสนอข่าว ในทางที่ตรงไปตรงมานะ
อืมๆก็ดีครับ
ครับ คือตอนนี้ สื่อเนี่ยเขาก็เริ่มแบบ รายงานข่าวแบบว่าไม่บิดเบือน
สำนึกด้วย <chuckles> สำนึก
อะไรนะครับ <chuckles> ช่องไหนครับ
ไม่รู้ พูดถึงพูดถึง
ช่องไหนช่องไหนอะ
พูดถึง
<laughs>
<chuckles>
ขำนะ FC นะ
เออ
นะครับ
สำนึกได้ไง <laughs>
<chuckles> อะนะครับก็คืออย่างงี้ครับก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอนะครับรอจังหวะเวลาที่ ลุงพลเนี่ย
ว่างๆเออใช่
นะครับ เขาจะย้ายแบบไปเลยทีเดียวอะ
อืมๆ
นะครับแต่ก่อนจะย้ายต้องมีอะไรนะครับ ต้องมีการทำ
หือ ต้องทำพิธีอยู่แล้วต้
อา คือที่จำปาดงเนี่ยมันจะต้องมีการก่อสร้างก่อนไหม
องทำพิธีอยู่ ก็
เพื่อที่จะรองรับพญานาคเนี่ย
ก็ต้องทำฐานก่อนใช่เปล่า
อืม
ต้องทำฐานไว้ก่อนฐานใส่
ครับ ทำฐานใส่ก่อน
ใช่ๆตอนนี้ก็ทำแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม ก็ไม่รู้อะครับยังไม่มีใครบอกเพราะว่าอาจจะเป็นเรียกว่าลับๆนะ
อืม อืม
คือไม่อยากให้ใครถ่าย
อือๆ
นะครับ ประมาณนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่ส่วนตัวนะครับ
อือๆๆ
แล้วคราวนี้นะครับก็ฝากอะไรถึงพี่น้องยูทูบเบอร์เราบ้าง ทุกช่องเลยที่เราเคยรู้จักที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
ครับก็ สักวันหนึ่งจะไปเจอกันนะครับ
ที่ไหน
ก็ที่ใหม่นะครับที่ใหม่
ที่ใหม่จำปาดงเนาะ
ใช่ครับใช่
อืม
ก็คิดถึงทุกคนนะครับ
เอ๊ะอย่างแมงกะพรุนเนี่ยทำบายศรีได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
เคยมีความคิดที่จะทำบายศรีถวายองค์ปู่ปาริจิตไหมที่ใหม่เนี่ย
แต่ฝีมือเราคงไม่สวยถึงที่เขาทำอะเนาะ
ไม่ต้องสวยก็ได้ท่าน
แต่พูดถึงว่า
ทำ
แต่ถ้าเรา
ด้วยใจทำออกมาจากใจเนี่ย
ถ้าเราทำด้วยใจก็มีก็ทำได้
อืม
คือตอนนั้นที่ว่า
อืม
ตอนที่ว่าเขาบวงสรวงอะเนาะ
ครับ
คือความคิดของเราตอนแรกว่าจะไปช่วยเขาทำนั่นแหละ
อืม
แต่ทีนี้ทางลุงพลเขาก็ได้ จ้าง
อืม
จ้างคนทำแล้วเนาะเราก็เลยไม่ได้ไปทำ
ครับ
ก็เพียงแต่คิดว่าเอออยากจะไปทำ ไปร่วมทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะถ้าเกิดว่า
เนาะ
ถ้าสมมุติว่าพญานาคเสร็จหมดแล้ว นะครับ แมงกะพรุน ผมคิดว่าน่าจะทำบายศรีไปถวายนะ
ได้เลย
นะครับผม
บายศรีเพราะผมก็ทำได้อยู่แล้วบายศรี
อะไหนๆก็พูดถึงเรื่องพญานาคขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้า ปู่ปาริจิตเนี่ยไปอยู่ที่จำปาดงแล้วเนี่ยนะครับทำการ ก่อสร้างนะครับหมายถึงว่าปูนเนี่ยลงเสร็จหมดแล้ว คราวเนี้ยสีอยากให้ทำสีไหม
ถ้าใจคิดมันก็มีมันมีสองอย่างเนาะ
ครับ
ทำสีก็สวยแบบนึง
อืม
ถ้าไว้แบบนี้ก็สวยแบบนึงเหมือนกันนะ
ครับผม
ก็มันก็สวยคนละแบบอะ
ครับแต่จริงๆน่ะเขาจะมีการทำสีนะ
แต่พูดถึงว่าเขามีทำสีแบบ แต่ตรงนี้ไม่รู้เป็นสีแบบไหน
อืม
คือสีเป็นสีอะไรอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่รู้เนาะนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คือคราวนี้ก็ต้องอยู่ที่น่าจะเป็น อยู่สองบุคคลก็คือที่จะบอกได้คือมีลุงพลกับพระอาจารย์พลนะครับ
อืมอืม
ที่จะบอกได้ว่าสีของพญานาคที่จะทำคือสีอะไร
เป็นสีอะไรใช่
นะครับเราไม่กาดเราไม่รู้หรอกว่าสีอะไร
ใช่ใช่
อืม
แต่ด้วยถ้าเป็นแบบนี้ผมก็สวยอีกแบบหนึ่ง
สวยอีกแบบหนึ่งนะ
คือถ้าปล่อยไว้
ปูนเปลือยเขาเรียกปูนเปลือย
อ่าปูนเปลือยเออเนี่ยก็สวยอีกแบบหนึ่งใช่ใช่
สีปูนเปลือย ครับผม
ก็สวยอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ครับผม
ก็ดูดี แต่ถ้าเป็นสีก็ต้องจะต้องสวยอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม อืมนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับกับแมงกะพรุน Channel นะครับที่ได้เป็นบัณฑิตใหม่นะครับผมนะฮะ
ใช่
อะ
บัณฑิตใหม่ที่รอมา3 ปี
ครับ